ออมสุชากับแอมพิธาน หวานบนเรือกลางทะเล เรียกได้ว่าเป็นสาวที่หลายคนชอบมากๆจริงๆค่ะสำหรับออมสุชาปล่อยภาพทีเด็ดใส่บิกินี่เช็คอินริมต้นเที่ยวทะเลที่อันดามัน และทำเอาฮือฮามากจากภาพสวยๆของออมที่โชว์ผิวขาวเจิดจ้าท้าแสงแดด จนแฟนๆต้องแห่กดไลค์ให้กับความขาวของออมเลยจริงๆค่ะ ซึ่งงานนี้หลายคนก็แซวว่าไม้เรียวในมือแอมพิธาน แฟนหนุ่มไฮโซคงสั่นแน่ๆ แต่ทริปนี้ออมไม่ได้มีแค่ภาพแซ่บๆ ภาพใน ไอ จี ของสาวออม ของออมที่จัดให้แฟนๆ ได้ชมเพราะว่าออมเอาใจแฟนเบาๆ โดยการลงรูปหวานลงโซเชียล ออมแอมกับภาพช็อตตามองตาหวานซึ้งทำเอาทะเลหวานไปเลยทีเดียวทริปนี้ ก็ไม่รู้ว่าทริปนี้จะมีลุ้นช็อตขอแต่งงานกลางทะเลหรือไม่ แฟนๆ ต้องรอติดตามกันนะจ๊ะ เพราะว่าคู่ออมแอมก็คบกันมานานแล้วมีลุ้น